พี่จารุณีนุชมี วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ผลิตผักผลไม้ปลอดภัย ตำบลบ้านใหม่ จังหวัดนนทบุรี ต้องการปลูกผักปลอดภัยสู่ตลาดผู้บริโภคทั้งประเทศ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าโครงการ ผักร่วมใจผักปลอดภัยของตลาดไท
สวัสดีค่ะ ชื่อจารุณีนุชมีนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผักปลอดภัยตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกผักปลอดภัยตำบลบ้านใหม่ มีผลผลิตคือผักกาดหอม โหระพากะเพราคะน้าขึ้นช่าย ผักชี หนูเข้าประมาณ5โมงเช้าไม่เกินบ่ายโมงหนูจะหมดแล้วผักประมาณ 300-400 กิโลกรัม แนวคิดของการให้ความสำคัญกับเกษตรปลอดภัยคือเริ่มต้นจากตัวเอง เกษตรกรเนี่ยจะเป็นอะไรที่อยู่กับสารเคมีมาก ก็เลยหันเข้ามาทำผลิตสินค้าปลอดภัย และอีกประเด็นหนึ่งคือถ้าผลิตให้กับผู้บริโภคแล้วจะได้ราคาที่มีราคาที่สูงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ส่วนเรื่องของการสนับสนุนของโครงการผักร่วมใจนะคะ 1 คือพื้นที่ให้เกษตรกรได้มาจำหน่าย 2 นะคะ เรื่องเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยดูแลเรื่องผู้ค้า ติดต่อผู้ค้าให้แล้วก็ดูแลสมาชิกในกลุ่มที่อยู่ในโครงการผักร่วมใจ 3 เรื่อง QR Code เจ้าหน้าที่ได้ทำ QR Code เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถ ตรวจสอบย้อนกลับไปถึงผู้ผลิตได้
นอกจากนี้ ทีมงานห้องปฏิบัติการตรวจสอบสารปนเปื้อนของตลาดไท ยังช่วยอบรมและให้คำแนะนำเรื่องสารปนเปื้อน เพื่อให้เกษตรกรนำผลผลิตมาตรวจซ้ำ จนมั่นใจได้ว่าผลผลิตได้มาตรฐานปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแก่ผู้บริโภค ตลาดไทสนับสนุนการอบรมให้แก่เกษตรกร โดยร่วมมือกับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกอช จึงได้สนับสนุนชุดทดสอบอย่างง่าย เพื่อให้เกษตรกรมีการตรวจสอบเฝ้าระวังการปนเปื้อนยาฆ่าแมลงในผักณแหล่งผลิตด้วยตนเอง
ก็ขอแนะนำนะคะให้สมาชิก พี่ๆน้องๆเกษตรกรทุกท่านนะคะ เข้ามาทำผักที่ได้มาตรฐาน GP เพื่อเข้าโครงการผักร่วมใจนะคะ เพราะมีพื้นที่ขายเป็นจำนวนมาก ให้เราได้มาจำหน่ายมี ลูกค้าเยอะ แล้วก็ขายตรง ถ้าเราทำด้วยความจริงใจมีมาตรฐานจริง เราได้ใจลูกค้าแน่นอนค่ะ